สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวจอมอนิเตอร์สุดคุ้ม 27 นิ้ว Full HD 75 Hz ในราคา 3,000 กว่าบาทครับ จอรุ่นนี้นะครับก็คือ IPASON E272 นั่นเองครับ เป็นจอ Full HD 27 นิ้ว Refresh Rate 75 Hz ก็ต้องบอกว่าเป็นจอ 1 รุ่นที่คุ้มมากที่สุดในตลาดณตอนนี้เลยนำเข้าโดย Daiwa IPASON นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆของตัวจอจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับอุปกรณ์ที่แถมมาให้สำหรับจอตัวนี้ก็จะมีแบบพื้นฐานนะก็เป็นพวกฐานพวกขาการติดตั้งน็อตยึดต่างๆ รวมไปถึงอะแดปเตอร์การจ่ายไฟ และก็สาย HDMI มีมาให้ 1 เส้นนะครับเอาละครับ อันนี้ก็คือจอที่ประกอบฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการประกอบก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดสเปคกันก่อนเลยนะ เรื่องของจอตัวนี้ จอตัวนี้ขนาด 27 นิ้ว Resolution Full HD 1920 คูณ 1080 ที่สำคัญมาพร้อมกับ Refresh Rate 75 Hz ค่าของสีอยู่ที่ 97% sRGB และ 72% NTSC นะครับ และที่สำคัญยังเป็นจอ IPS อีกด้วยนะครับ ก็คือสามารถทำงานได้เล่นเกมได้เลยสำหรับจอตัวนี้นะครับก็ เรื่องของฐานก่อนเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ชุดขายึดนะครับที่เป็นขายึดโต๊ะหรือว่าขายึดกับกำแพงเนี่ย มันจะไม่สามารถปรับระดับสูงต่ำขึ้นลงได้เลยนะครับเนี่ย มันจะถูก fix ไว้แบบนี้เลยนะครับ สามารถปรับได้แบบเดียวคือ เงยขึ้นแบบนี้นะครับ นี่คือเงยสุดแล้วนะ แล้วก็ ก้มลงแบบนี้นะครับ ก้มได้เล็กน้อยนะครับ องศาของการก้มเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณแค่ 5 องศาแหละนะครับ ส่วนเงยขึ้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะสักประมาณสัก 30-40 องศานะครับ ก็แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานเบื้องต้น ไม่สามารถบิดออกซ้ายขวาได้นะครับ คือมันเนี่ยบิดซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ถ้าคุณจะบิดคือคุณต้อง เอียงอย่างนี้เอานะฮะก็เอียงซ้ายเอียงขวาเอานะครับ ก็แน่นอนว่าเนื่องจากว่าจอเนี่ย มันเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกแล้วอะในตลาดนะกับ IPS Full HD 75 Hz 27 นิ้วแบบนี้ ฟังก์ชันบางอย่างมันอาจจะถูกตัดทอนออกไปนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้จอขนาดใหญ่ในการทำงานนะครับ ดูแล้วเต็มตาเนี่ยถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลอง ทำงานแบบตัดต่อวิดีโอแล้วก็เล่นเกมให้ดูด้วยนะว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ Input ก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันจะเป็น VGA D-Sub แบบเก่านะที่เป็นพอร์ตสีน้ำเงิน แล้วก็ HDMI นะครับอย่างละ 1 พอร์ต ประมาณนี้เดี๋ยวเราบิดให้ดูดีไซน์นะครับ เนี่ย ก็ ทรงแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ ด้วยราคาที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ นี่เวลาปรับ เงยขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ก้มลงครับ เล็กน้อย เราบิดกลับมาครับ แล้วก็ปุ่มการใช้งานก็จะเป็นปุ่มอยู่ด้านล่างมุมขวาตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม ตัวเปิดปิดตัว exit ซ้ายขวาบนล่างนะครับ แล้วก็ปุ่มเมนูครับ ซึ่งปุ่มเนี่ย เขามีสกรีนอยู่ที่ ตรงขอบจอตรงนี้มันทำให้เรามองเห็นชัดมากๆเลยนะ บางรุ่นเนี่ยมันจะไม่มีอะไรให้เราตรงนี้แล้วก็ต้องสุ่มกดเอาเองนะครับ แต่ตรงนี้มีให้ครบเลย มาดูที่หลังจอกันนิดนึงนะครับ ก็จะเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีไฟ RGB แบบรุ่นก่อนหน้าที่เราเคยรีวิวนะ แล้วก็ในส่วนของ ฐานก็จะมีช่องเก็บสายให้ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อให้มันดูเป็นระเบียบมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ตรงนี้ iPason ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของเมนูต่างๆของตัวจอนะครับ ก็สามารถกดได้ที่ตัวจอเลยนะ เป็นแบบปุ่มกด ซึ่งก็จะมีเขาเรียกว่าฟังก์ชันที่จำเป็นสำหรับการใช้งานแล้วกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะฮะ ก็จะมีการปรับ Brightness ปรับ Contrast Eco Mode นะครับ แล้วก็ DCR นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะฮะ โหมดต่อไปครับ ก็จะเป็น Image Setup ครับ เรามาดูกัน ก็เป็นการปรับสเกลของภาพนะ เป็น 4:3 หรือว่า Wide นะครับ แน่นอนว่า Full HD ก็เป็น Wide 16:9 อยู่แล้วนะ Color Temp ก็สามารถปรับได้นะครับ จะให้เป็นโหมดแบบไหนครับ Warm Normal หรือว่า Cool ครับ sRGB นะครับ ใครที่โฟกัสเรื่องการทำงานนะครับ ก็เปิดเป็น sRGB เอาไว้นะครับ หรือว่าจะมาปรับเองก็ได้นะครับ ใช้แบบง่ายๆเบื้องต้นนะ แล้วก็ในส่วนของ ฟังก์ชันอีกอันนึงก็จะมี Low Blue Mode ก็คือเป็นการตัดแสงอะสีฟ้านะครับ ซึ่งถ้าคุณ ทำงานต้องมีการปรับแต่งโทนเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้โหมดนี้นะ เพราะว่า มันจะ ทำให้สีเพี้ยนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยไม่เคยใช้เลย เคยใช้ทีนึงแล้วลืมครับ แก้สีกันวุ่นวายเลยทีนี้ นะฮะ กล้องมันจะช่วยถนอมสายตานะครับ แต่ว่าเวลาเราแก้แสงสีมันทำให้สีเพี้ยนนะ ก็ปิดไว้ อันนี้คือการปรับตำแหน่ง position ของตัวเมนูนะครับ ว่าเราอยากจะให้มันอยู่จุดไหนยังไงนะครับ ก็สามารถปรับได้นะฮะ นี่ ปรับเวลาได้ ปรับความโปร่งแสงได้นะฮะ การคืนค่าโรงงานครับ แล้วก็ setting input ต่างๆ ก็จะมี 2 ส่วนนะ VGA กับ HDMI ที่เราให้ดูไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาที่รายละเอียดของตัวจอนะครับ คือรหัสจอ ตอนนี้เราเข้ามาที่รายละเอียดของตัวจอเล็กน้อยนะ ก็อันนี้คือรหัสจอครับ E272 ครับ Full HD ครับ 1080p 75 Hz 8 บิตครับ RGB Color Space เป็น SDR ครับ นี่ 75 Hz ครับ ก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของจอมอนิเตอร์ตัวนี้ครับป่ะเดี๋ยวเราทดสอบเรื่องของการใช้งานกัน โอเค ตอนนี้เรามาดูเรื่องของการจัด Layout Panel ต่างๆ ของตัวโปรแกรมการตัดต่อดีกว่าว่าความรู้สึกเวลาเราใช้จอตัวไซส์ 27 นิ้ว Full HD เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง สิ่งแรกที่ผมต้องบอกเลยคือว่า พอมันเป็นจอขนาด 27 นิ้วเนี่ย แล้วก็เป็น Full HD 1080p มันทำให้จอ Preview ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เต็มตามาก คือดูค่อนข้างชัดเจนอะถือว่าจบได้เลยในจอเดียวนะครับ 27 นิ้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากดูรายละเอียด detail ที่มันละเอียดมากกว่านี้นะครับ อาจจะต้องซื้อจอแยกอีกหนึ่งตัวมาเป็นจอ Preview นะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นสไตล์ตัด Vlog ก็อาจจะต้องใช้ตัว Panel ของกราฟิกเพิ่มเราเปิดให้ดูก็ยังทำงานได้เห็นไหม แต่ sequence มันก็จะเล็กลงนะตามขนาดแหละนะครับ อันนี้สมมุติว่าเราต้องการ ปรับรายละเอียด Panel ก็ยังใช้ได้เช่นกันนะครับ สมมุติเราลาก เข้ามาปั๊บสมมุติเราลากเข้ามาแล้วก็จะจัดการไฟล์ นะมันก็ยัง ปรับแต่งได้นะครับ นี่ ก็ปรับแต่งไซส์ขนาดต่างๆนะครับหมุนอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ ก็ถือว่า โอเคดูชัดเจนแล้วก็มี panel ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ทำงานสะดวกเลย ผมคิดว่าจอตัวนี้ถ้าเกิดคุณเริ่มทำงานตัดต่อวิดีโอแล้วต้องการจอ 1 จอ แล้วจบงานทำงานได้ค่อนข้างสะดวกสบายตา คิดว่าตัว 27 นิ้วตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับงานตัดต่อด้วย Premiere Pro เลยนะครับ ทีนี้เราไปดูเรื่องของ Panel ของ จอ Lightroom กันบ้างนะครับ มาเปิดโปรเจกต์ Lightroom กันมาดูว่าในส่วนของการทำงานแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้เราเปิด Panel ของ Lightroom มาเรียบร้อยแล้วนะ เป็นแบบ Panel เดิมๆนะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคเลยนะ คือ Panel ต่างๆของตัวโปรแกรมเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ชัดเจนนะครับ Full HD ดีเลยครับ อันนี้ นี่ครับ ก็สามารถปรับแต่งสี Work ก็คือเหมาะสำหรับทั้งทำงานตัดต่อทำงานรูปภาพนะครับ นี่เราให้ดู Panel นะครับ สมมุติวาง 2 เฟรมล่ะ วางเฟรม before after นะฮะ before after อาจจะเล็กไปนิดนึงนะ แต่ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยโอเค พอดีเลย ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าจอตัวนี้ใช้ทำงานสายงานตัดต่อวิดีโองานรูปภาพโอเคไหม work ไหมผมก็บอกได้เลยว่า work ในระดับการใช้งานแบบเบื้องต้นเริ่มต้นสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็เริ่มหาจอสักหนึ่งตัวที่เอาไว้ใช้งานในการทำงานทางด้านวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการ เล่นเกมดีกว่าว่า feeling ในการเล่นเกมกับจอ 27 นิ้ว Full HD เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่เกม Call of Duty Warzone นะ มาดูเรื่องของการ setup ตัวหน้าจอนิดนึงนะครับ นี่ ก็อันนี้เป็นรายละเอียดของรุ่นนะ iPason E272 นะครับ ขับเคลื่อนด้วย AMD Radeon RX 6800 XT นะตัวนี้ แล้วก็ refresh rate นะครับอยู่ที่ 75 Hz Resolution 1080p ครับ 1920 x 1080 นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรในเรื่องของรายละเอียดของตัวกราฟิกเราก็ ไม่ได้มายุ่งอะไรเนาะเพราะว่าเราอยากให้เห็น feeling ของ การเล่นเกมนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ เราเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับมาครับมาเข้า pre-match กันก่อนเลยฮะ นี่ฮะ ก็เนาะพอมันเป็น 27 นิ้วเนี่ยแหม มันชัดดีจริงๆ ก็เพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆนะ คือความรู้สึกที่สัมผัสได้คือแน่นอนว่าด้วยมันเป็นจอ 27 นิ้วเนี่ยมันทำให้ เรียกว่ามันดูแล้วมันค่อนข้างชัดเต็มตามากนะครับ ไป เข้ามาทำไมเนี่ย เตรียมเข้าเกมแล้วครับ ดีนะก็คือทั้งทำงานแล้วก็เล่นเกมอ่ะผมคิดว่าเป็นจอเริ่มต้นสำหรับคนที่ อยากจะเซฟงบนะ กับจอ 1080p แล้วก็ 75 Hz ในส่วนของ refresh rate เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ลองเล่นให้ดูสักนิดนึงนะ พุ่งเหลาลงไปเลยครับ ไปไปไป ตาย <laughs> เรียบร้อย โอ้ ก็ว่าทำไมมาเร็วจังนะฮะ คว้าปืนไปเรียบร้อย เราลุยเดี่ยวเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ แจ่มเลยอะ โอเคใครตายก่อนครับ ข้านี่แหละ จ๊ะเอ๋ โดนลุมแล้วสิ โอ้โห โหดร้ายจัง โอ้โห เผาอีก จบไปแล้วกับจอสุดคุ้มตัวนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าจุดเด่นๆเลยคือเรื่องของราคาที่ถูกมากๆ 3,000 กว่าบาทเท่านั้น แล้วก็คุณจะได้จอขนาด 27 นิ้ว Full HD 1080p Refresh Rate 75 Hz และที่สำคัญเป็นจอแบบ IPS ด้วยนะครับสำหรับการทำงานเนี่ย งานตัดต่อวิดีโอถือว่าเป็นจอเริ่มต้นที่ใช้ 1 ตัวแล้วจบได้เลยใครที่ต้องการจอ Preview เวลาเราเปิด panel ต่างๆเนี่ยจอ Preview ค่อนข้างชัด ถือว่า 27 นิ้วเนี่ยกำลังดีนะครับ ถ้าเกิดเป็น 24 นิ้วเนี่ยจอ Preview มันอาจจะเล็กไปหน่อย แต่ตัวนี้ 27 นิ้วถือว่าตอบโจทย์มาก แล้วด้วย refresh rate ที่มันไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะสำหรับการทำงานอยู่แล้วนะครับ 60 Hz ขึ้นไปก็สบายๆนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมแน่นอนว่า 27 นิ้วก็เต็มตาเหมือนกันนะครับ เราก็ลองเล่น Call of Duty Warzone ก็ถือว่าทำให้มองภาพอะไรต่างๆ ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจครับ เราจะแปะรายละเอียดเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ในส่วนของลิงก์ที่มีจำหน่ายนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ